อันนี้เฮ็ดอีหยังจ้านี่
เฮ็ดฝาเพียกว่าที่เป็นนี่ล่ะ
ฝาเพียกคืออีหยังฮะ
<laughs> ฝาเพียกกั้นน้ำเด้กั้นปลา
กั้นปลากันปลาบ่ให้ออกจากน้ำจากหนังน้ำปล่อยน้ำไหลไปกับ
อ๋อ ไอ
ปลามันจะคาปลา
ของกันน้ำ
เออของกันน้ำกั้นปลาไว้แต่
เพียกไว้อยู่
เขาเขาเอ่นว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
เออแม่นอยู่
อ๋อเขาจะต้องเอามาล่นไฟให้
รถมันแข็ง
ให้มันให้มีความแข็งแรงอ๋อ
ไม่มันบ่ผุเวลาไปอยู่ในน้ำ
อันอันนี้ถ้าอยู่บ้าน บ้านเมียงยางเด้อจ้ะ บ้านเมืองยางตำบลโนนรัง อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มาดูวิถีชุมชนวิถีชาวบ้าน บรรยากาศน่าอยู่มากเลย รอบๆบ้านก็มีมีน้ำด้วยมีน้ำไหลเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู นะคะอันนี้ให้อันนี้ให้ดูให้ดูวิธีทำ ไอ้ไอ้ที่กั้นกั้นน้ำกั้นปลาบ่
สองอย่างนะฮะ
อืม กั้นน้ำกั้นปลาเนาะ อ๋อ บรรยากาศ บริเวณรอบๆ
วาสนาพ่อใหญ่ล่ะได้ลูกไฟดีลูกไฟดี
อันจุกไก่บัดนี้ขี่มอไซค์มาให้เบิ่งอยู่ มันเป็นเศษกระเบื้องเพิ่นอุดฝานั่นโน่นเก่านั่น มีแต่เศษกระเบื้องเต็มไปหมดเลย กระเบื้องโบราณ ที่ จักเพิ่นเพิ่นเมียนไปอยู่วัดนั่นล่ะอืม อยู่ใกล้ๆนี่เจ้ เออเออ ดอนตะปูนั่น โอ้บอกมาคนทิ้งคนลูกเทื่อนึงทุกข่อยเอาเพิ่นมาส่ง เพิ่นบอกสามตัวตรงว่ามาคนทิ้งคนลูก สามตัวตรงทุกข่อยซื้อบ่เป็นมันบอกตรงๆคันซื้อบ่เป็น ได้บ่ได้
ตรงนี้ก็จะมี
บ่ให้
มีวัวด้วยค่ะ
บ่เอา
คอกวัวแล้วก็มีปุ๋ยปุ๋ยขี้วัว
นี่หยังล่ะ พ่อใหญ่เพิ่นให้ของดี เออเพิ่นก็ให้ไปเพิ่นก็ให้ ที่หยังล่ะนั่นหยังล่ะน่ะ เอ้ยบ่ให้
พี่
ผิดกันแล้วบัดนี้ ไทยไว้เป็นหลักฐาน ไทยไว้เป็นหลักฐานหาหมองแล้วบัดนี้ตัวชีวิตกัน
ให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้านค่ะ พี่
อ้าวหมดเจ้ากันยังมีแต่หมดเจ้านี่ล่ะพี่น้องนี่พอผมมาหาทำไหนทำหนึ่งมันบ่ข้ามีพี่น้องอ่ะยุ่งแบบ พอลูกหลานทุกข่อยก็บ่รู้เนาะมันก็มีแต่หมดเพิ่นพุ่นละ
อันนี้เฮ็ดอีหยังจ้า
อันนี้สิกวาดไอ้ใส่ถุงจ้ะ
มันมันมันคืออีหยังก่อน
ขิงว่าขี้ควาย
อ๋อปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย
ปุ่นคอก นี่มันแห้งทุกข่อยตากแดด
จ้า อ๋อ
วิถีชาวบ้าน
จ้า อ๋อ เสร็จแล้วเอามาตากแดดตากแห้ง แล้วก็บรรจุ
ตากแดดตากแห้งไปใส่อ้อยเขาได้เป็นร้อยๆตันมันเลยมัน
อ๋อ บรรจุใส่ถุงขาย
แบ่งกันผู้ละน้อย
จ้ะ
เออของโจลูกนี่เราพ่อใหญ่เพิ่น
อันนี้ควาย นี่ควาย นี่ควายค่ะ ควาย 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 ควาย
พ่อใหญ่เราไปเห็นหูแล้วนี่
เขาจะอยู่เลี้ยงเขาไว้ในคอกแล้วเขาข้างหน้าข้างหน้าจะมีอาหารให้เขาตลอด มีฟาง มีหญ้า มีน้ำให้ตลอดค่ะ แล้วก็อันนี้ เนี่ยคือผลผลิตของเขาคือ คือ คือปุ๋ย ปุ๋ยมูลควาย มูลวัว มีวัวด้วยค่ะ มีวัวด้วย
ไปวิ่งเลยหาเพิ่มหน้าเพิ่นหลายหน้าต่อไปนี้มีทั้งหลายครับ
อ๋อ ทำปุ๋ยไปใส่นา อ๋อ ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่า
ตลาด
มีนาเยอะ มีนา มีไร่เยอะ
เออเพิ่นกับบ่มีแล้วเพิ่นก็กู้เท่าสอคือกันบ่ได้เออเฮาก็
วิถีชาวบ้านนะคะ
เฮาอยากได้เนาะ จ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูอีก อีก อีก อี พี หนึ่งนะคะ อีก อี พี หนึ่งจะมีแม่น้ำ แม่น้ำอยู่รอบๆบ้าน
เพิ่นบอกเลยว่า
นะคะ เอา เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนคลิปนี้
เพิ่นบ่ให้
เท่านี้ก่อนนะคะ
จังได๋เพิ่นก็บ่ให้